สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เล่าไปเรื่อยนะครับผมก็อยู่กับผมว่านะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กับนิยายเรื่องนักสำรวจดันเจี้ยนนะครับ ผมไม่ขออ่านชื่อภาษาอังกฤษมันนะครับ เพราะว่า ยากนะฮะ <laughs> ไม่ใช่หรอกพอดี อ่า ตั้งชื่อไทยดีกว่า <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังใน อี พี ที่สองกันเลยดีกว่านะครับ ฉันไม่สามารถจะสงบใจได้เลยหลังจากที่ได้ยินเสียงแจ้งเตือนเหล่านี้ สิ่งแรกที่ฉันคิดก็คือ ใช่แล้ว ในที่สุดฉันก็ได้เป็นนักสำรวจดันเจี้ยน สิ่งต่อมาที่คิดก็ ระดับทองแดงเก้านี่มันสูงหรือต่ำกัน และโพชั่นมันคืออะไร อะไรอะไรที่เข้าใจได้ยากเหล่านี้ได้ถูกใส่ลงไปในหัวของฉัน <coughs> เวียนหัวจัง คุณสามารถบอกฉันได้ช้าลงได้ไหม ตึง คุณต้องการที่จะตรวจสอบบันทึกข้อความหรือไม่ บันทึกข้อความคืออะไรกัน มันเป็นที่เก็บข้อความที่ท่านคังชินได้รับ เอาสิ แสดงมันให้ฉันเห็น ทันทีที่คำพูดนี้ออกจากปากของฉัน หน้าต่างโปร่งแสงก็ปรากฏออกมาด้านหน้าฉัน มันทำให้ฉันตกใจก้าวถอยหลังไป ฉันนั้นคิดว่ามันอาจจะเป็นทริคหลอกฉัน ใครจะรู้ว่าสิ่งนี้ดีไปกว่าพ่อของฉันเสียอีก แต่ว่าเมื่อฉันตระหนักได้ว่าสิ่งนี้มันไม่มีรูปแบบจริงๆ ฉันจึงได้ลดการ์ดลงและเข้าไปหามัน มันมีเสียงที่ฉันเคยได้รับมาถูกบันทึกเอาไว้ มันน่ามหัศจรรย์จริงๆ หอกไม้แหลมคม มันอยู่ในช่องเก็บของคุณต้องการจะยืนยันมันหรือไม่ อ่า ยืนยัน ยัง ยังไงล่ะ คุณเพียงแค่พูดว่าช่องเก็บของ ช่องเก็บของ โอ้ อะไรเนี่ย มันเหมือนกันกับว่าในก่อนหน้านี้ที่มีหน้าต่างโปร่งแสงปรากฏต่อหน้าฉัน ข้อแตกต่างเพียงอย่างเดียวก็คือมันไม่มีข้อความหรือคำพูดอะไร มันมีช่องว่างสิบช่องที่ติดกัน มันไม่มีความสูงหรือต่ำอะไรเลย ดังนั้นมันจึงมีขนาด อ่า หนึ่งคูณสิบ และในช่องแรกมันเป็นรูปของขวดแก้วที่บรรจุของเหลวสีแดงเอาไว้พร้อมกับหมายเลขห้าที่เขียนเอาไว้ด้วย มันดูเหมือนว่ามันจะเป็นโพชั่นที่เสียงนั้นพูดถึง ในช่องที่สองมันเป็นหอกที่ว่านี้ และเมื่อฉันเอามือไปสัมผัส มือของฉันก็เข้าไปในหน้าต่าง โอ้ นี่มันอะไรเนี่ย สิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือมือของฉันไม่ได้โผล่ออกมาอีกด้านหนึ่ง มันรู้สึกเหมือนกันกับว่ามือของฉันเนี่ยไปอยู่ในหน้าต่างนั้น ฉันได้งอมืออย่างประหลาดใจ แต่ฉันก็รู้สึกได้ว่ามือของฉันได้สัมผัสเข้ากับอะไรบางอย่าง มันหนาและยาวมาก นี่มันคือหอกของฉัน ฉันได้คว้ามันออกมาและดึงมันมาจากหน้าต่าง ตามที่ฉันคิดเอาไว้ มันเป็นหอกไม้แหลมคมที่อยู่ภายในมือ ขณะที่ฉันมองไปที่มัน หน้าต่างเล็กๆก็ได้โผล่ขึ้นมา ตึง หอกไม้แหลมคม ปกติ ความทนทาน เจ็ดสิบทับเจ็ดสิบ พลังโจมตี สิบ ข้อจำกัดอุปกรณ์ไม่มี คำอธิบาย หอกไม้ที่เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้น ไม่มีความสามารถพิเศษ อืม ฉันนั้นเป็นคนใสซื่อ ง่ายๆก็โง่เลยครับ ฉันไม่รู้ว่าสิ่งนี้มันคืออะไรกัน สำหรับฉันที่ไม่เคยเล่นเกมมาก่อน ก็ไม่สามารถจะเข้าใจสิ่งนี้ได้เลย ฉันรู้เพียงแค่ว่ามันเป็นอาวุธที่ฉันใช้ได้นั่นก็พอแล้ว ฉันได้แขวนเอาไว้บนหลังและเริ่มตรวจสอบไอสิ่งที่เรียกว่า potion มันบอกว่ามันจะฟื้นฟู เอช พี หนึ่งร้อย หน่วย แต่ว่าฉันก็ไม่รู้ว่า มันหมายความว่ายังไง จากนั้นเสียงนั่นก็ได้บอกฉันให้ตรวจสอบ status ของตัวเอง ฉันไม่รู้ว่าเสียงนั่นคือใคร แต่ฉันคิดว่าเธอเป็นเหมือนกับพี่สาวใจดี และเธอก็ทำเพียงแค่ให้คำแนะนำฉัน ฉันก็ได้ตะโกนออกมาว่า ตรวจสอบ status ตึง ชื่อคังชิน เผ่าพันธุ์มนุษย์เพศชาย อาชีพไม่มีฉายาไม่มีระดับทองแดง เก้า เลเวล หนึ่ง เอช พี สองร้อยสี่สิบ เอ็ม พี ศูนย์ ความแข็งแกร่ง สิบแปด ความคล่องแคล่ว สิบหก ร่างกาย สิบเจ็ด สติปัญญา ห้า พลังเวท ศูนย์ เสน่ห์ เจ็ด โชค สิบ ทักษะศิลปะการต่อสู้ระดับต่ำ เลเวล สี่ เทคนิคหอกระดับต่ำ ขั้นสูงสุด เทคนิคหอกระดับกลาง เลเวล สาม มันแปลกมาก ฉันเห็นศูนย์ตั้งอยู่สองตัวในนั้น และหากว่าฉันมีความแข็งแกร่ง สิบแปด แต่สติปัญญาของฉันมันมีแค่ห้า แล้วความแข็งแกร่งของฉันมันสูงเกินไปหรือสติปัญญาของฉันมันต่ำเกินไปกันแน่ เอช พี คืออะไร เอ็ม พี คืออะไร เอช พี จะแสดงถึงชีวิตของคุณ เมื่อคุณถูกโจมตีโดย monster เอช พี ของคุณจะลดลง เมื่อมันถึงศูนย์ คุณจะถูกเตะออกไปจาก dungeon ในกรณีนี้คุณจะไม่สามารถเข้ามาใน dungeon ได้เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ เอ็ม พี แสดงถึงค่ามานาของคุณ มันใช้ในการปล่อยเวทมนต์หรือทักษะต่างๆ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าชิ ชิอย่างนั้นเหรอ เอ็ม พี ของคุณเท่ากับศูนย์ หรือก็คือคุณไม่มีชิ แล้วฉันจะได้รับมันมายังไงล่ะ ผู้ที่มาจากโลกอื่นที่ไม่ใช่โลกที่คุณมา จะรู้ถึงวิธีสะสมมานาในร่างกายของพวกเขา นอกจากนี้ผู้ที่มีมานาจะสามารถเพิ่มปริมาณมานาที่มีได้ด้วยการกวาดล้างดันเจียนและการปรับระดับขึ้น ปรับระดับอย่างนั้นเหรอ มันจะอธิบายให้คุณฟังเร็วๆนี้ ในตอนนี้สรุปได้ว่าคุณไม่มีทางที่จะได้รับมานา แล้วฉันจะต้องทำยังไงเพื่อให้ได้รับมันล่ะ คุณจะต้องได้รับพิธีเพาะสร้างมานา แล้วฉันจะได้รับเจ้าสิ่งนั้นมายังไงล่ะ คุณสามารถซื้อมันได้ที่ร้านค้าที่อยู่ในส่วนท้ายของดันเจียน โปรดทราบด้วยว่า สามารถซื้อได้จากชั้นสิบเท่านั้นและมันมีราคาแพงมาก ชั้นที่สิบเหรอ ตั้งแต่ที่ฉันอยู่นี่ก็คือชั้นหนึ่งใช่ไหม งั้นฉันก็ต้องไปที่ชั้นสิบใช่ไหม ถูกต้องแล้ว แล้วค่าใช้จ่ายล่ะ เท่าไหร่ มันมากกว่า ห้าหมื่น วอนไหม ฉันที่อยู่มัธยมปีสามและมีค่าใช้จ่ายรายเดือนเท่ากับ หนึ่งหมื่น วอน และ ห้าหมื่น วอนนั่นเป็นเงินจำนวนมหาศาล ขณะที่ฉันกำลังสงสัยเสียงนั่นก็ตอบฉัน คุณไม่สามารถจะซื้อสินค้าที่ฉันขายของได้ด้วยสกุลเงินของโลก คุณสามารถจะใช้เป็นทองคำหรือได้รับจาก monster มาแลกเปลี่ยนเท่านั้น ทอง เอาล่ะ ฉันมีหวังแล้วจากที่ฉันเข้าใจ monster ที่อยู่ภายใน dungeon นั้นมันจะ drop ทองออกมาเมื่อพวกมันพ่ายแพ้ละสิ ฉันจะสามารถขึ้นไปถึงชั้นบนได้เมื่อฉันกำจัดพวกมันทั้งหมด และเมื่อฉันไปถึงชั้นสุดท้ายที่ชั้นสิบ ฉันก็สามารถจะซื้อวิธีการเพาะปลูกมานาจากสิ่งที่เรียกว่า ฉันซื้อขาย แล้วฉันก็จะได้รับชิมา ฉันสามารถเติมเต็มความฝันของพ่อได้ เย้ ฉันตื่นตะลึงกับสมองของฉันที่สามารถเข้าใจสิ่งเหล่านี้ได้ แต่ก็แน่นอนว่าสมองของฉันมันยังไม่สามารถจะคิดได้ว่าถ้ามันเป็นเรื่องง่าย พ่อของฉันก็คงทำมันไปนานแล้ว ความฉลาดของฉันมันคือห้าและมันเป็นเพียงปีเดียวที่ฉันจะได้เรียนรู้ว่าค่าเฉลี่ยของพวกระดับหนึ่งก็คือสิบ ฉันนั้นยังไม่ลืมเลยว่าทำไมฉันถึงอยากจะเป็นนักสำรวจดันเจี้ยนและตั้งตารอเพื่อที่จะได้รับชิ จากนั้นฉันจึงส่งสัญญาณบอกพี่สาวของฉันว่าฉันต้องการที่จะเริ่มสำรวจดันเจี้ยนโดยถามกับเธอว่ามี monster อยู่ที่ไหน พี่สาวในที่นี้ก็คือไอ้ระบบที่กำลังคุยกับมันอยู่นะครับ พี่สาวใจดีก็บอกกับฉันว่าการสำรวจดันเจี้ยนจะเริ่มขึ้นก็ต่อเมื่อฉันตะโกนว่าเริ่มการสำรวจ ฉันจึงตะโกนตามนั้นทันที เริ่มการสำรวจ จากนั้นหน้าต่างทั้งหมดที่อยู่รอบๆฉันก็ได้หายไปในทันที และมีกลิ่นอายที่เป็นลางร้ายล้อมรอบตัวฉัน คบเพลิงสองสามจุดก็ได้ดับลงไป และมีเพียงแค่อันที่อยู่ใกล้ชิดกับฉันเท่านั้นที่ยังคงส่องสว่างอย่างรุนแรง แต่ว่าเพราะฉันได้เดินทางไปรอบโลกกับพ่อตั้งแต่ฉันยังเด็ก ความมืดจึงไม่สามารถทำให้ฉันหวาดกลัวได้ อย่างไรก็ตาม มันยังมีความรู้สึกบางอย่างที่ทำให้ฉันรู้สึกขนลุก และจากนั้นฉันก็รู้สึกได้ถึงการปรากฏตัวขึ้นของบางสิ่งบางอย่าง ที่ฉันไม่ได้รู้สึกมาก่อน ฉันได้ถือหอกเอาไว้และตั้งการ์ดขึ้น สิ่งที่ปรากฏออกมาในครั้งนี้มันเหมือนกับงูอนาคอนดายาวสิบเมตร ที่ฉันเคยสู้ด้วยที่ป่าอเมซอน ฉันสามารถเข้าใจความรู้สึกได้เลยว่าอนาคอนดาตัวนี้มันกำลังเลื้อยเข้ามาหาฉัน และมันจะเข้ามาเขมือบฉัน ฉันรู้ว่าฉันไม่สามารถจะเอาชนะมันได้ด้วยความแข็งแกร่งเพียงลำพังของตนเอง ก่อนหน้านี้ในอดีตฉันกับพ่อแทบจะไม่สามารถเอาชนะมันได้ ฉันทำหน้าที่ดึงดูดความสนใจและพ่อเป็นคนโจมตีกำจัดมันไปจนตาย แต่ในที่นี้มีแค่ฉันอยู่คนเดียว แล้วฉันจะทำมันได้ไหม ฉันไม่ต้องการที่จะถูกเตะออกไป เมื่อในที่สุดได้เข้ามาแล้ว ได้กลายเป็นนักสำรวจดันเจี้ยนแล้ว คิดได้เช่นนั้น ฉันก็จับหอกเอาไว้แน่น ฉันเห็นมันโผล่ออกมาจากความมืดและดวงตาของฉันก็เบิกกว้างด้วยความประหลาดใจ อ้า อะไรเนี่ย มันยาว ห้าสิบ เซนและกว้าง สามสิบ เซน มันเป็นอะไรที่ดูเหมือนกับพุดดิ้งที่คลานมาทางฉันอย่างขยันขันแข็ง เมื่อเปรียบเจ้าสิ่งนี้กับอนาคอนดา ฉันรู้สึกเสียใจแทนอนาคอนดา ฉันสงสัยว่าเจ้าสิ่งนี้มันยังมีชีวิตอยู่ไหม ฉันจึงแทงหอกออกไปเพื่อสำรวจตรวจสอบ และหอกก็เจาะเข้าไปอย่างง่ายดาย ตึง คุณได้รับชิ้นส่วนของสลาม คุณได้รับหนึ่งทอง อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็ตอนแรกไอ้ตัวเอกของเราเนี่ยมันเห็น ในความมืดใช่ไหมมันเห็นในความมืดแล้วมันก็นึกว่าสลามตัวเนี้ยมันเป็นอนาคอนดาที่มันเคยเจอในป่าอเมซอน แล้วมันก็คิดจะสู้นะฮะ แต่ว่าพอมันอ่า เพ่งสายตาดีๆนะฮะ มันก็เห็นเป็นพุดดิ้งคล้ายๆอ่า คล้ายๆงูนั่นแหละเออแบบอาจจะเป็น มันยาวจนเกินไปนะครับ ก็มันเป็นสลามนั่นเอง เผื่อใครไม่เก็ตนะครับ มันระเบิดออกมาดังโป๊ะ ฉันได้แต่ยืนมึนงง แต่จากนั้นไม่นานก็กระโดดตะโกนขึ้น โว้ว ตอนนี้ฉันเป็นนักสำรวจดันเจียนแล้ว ผ้าม่านได้ถูกเปิดขึ้นแล้วสำหรับเวทีตำนานของนักสำรวจดันเจียนคังชิน หรือมันก็แค่ก่อนที่ฉันจะรู้จักดันเจียนได้ดีกว่านี้ ใช้เวลาเพียงไม่นานฉันก็รู้สึกถึงความจริงที่โหดร้ายที่พุ่งเข้ามา มันเป็นสิ่งที่ฉันได้รับรู้ในตอนที่ไปถึงชั้นสาม ก่อนหน้านี้ในชั้นที่สอง เมื่อผึ้งโผล่เข้ามาโจมตี เมื่อเทียบกับชั้นแรกและชั้นที่สอง มันเป็นเรื่องง่ายไปเลย แต่ว่าเมื่อ monster ที่เรียกว่ากอบบินได้ปรากฏตัวขึ้นมาในชั้นที่สาม มันได้สร้างปัญหาให้แก่ฉัน ในตอนแรกฉันไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างหาก เอช พี ถึงศูนย์ และแล้วฉันก็ถูกไล่ออกไป ฉันไม่สามารถจะเข้าสู่ดันเจียนนี้ได้อีกต่อไปเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ ในหนึ่งสัปดาห์หน้านั้นฉันก็ได้ขบฟันและเข้าไปในดันเจียนจากนั้นในตอนท้ายฉันก็คิดว่าฉันได้ตายไปอีก ลูกดอกพิษของกอบบินมันทำให้ฉันได้เป็นอัมพาตอย่างสมบูรณ์ เมื่อ monster มันโจมตีฉัน มันเป็นปกติที่จะทำให้ฉันรู้สึกเจ็บมากกว่าถูกพ่อตีใส่ซะอีก แต่เนื่องจากว่าเพราะพิษอัมพาตของมันทำให้ฉันไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดใดๆเลย การไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดมันน่ากลัวมากกว่าที่คิด เนื่องจากว่ามันมีจำนวนมาก ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องยากที่จะหลบลูกดอกพิษทุกๆอัน มันเป็นผลให้ เอช พี ของฉันลดลงไปจนถึงศูนย์หลายต่อหลายครั้ง และฉันก็ไม่สามารถจะเข้าสู่ดันเจียนได้ไปตลอดทั้งเดือน ในที่สุดฉันก็ได้ขอคำแนะนำจากพ่อของฉัน พ่อครับ พวกกอบบินมันคอยแต่ยิงลูกดอกมาใส่ผม อืม แกไปถึงชั้นที่สามแล้วเหรอ นี่มันยังไม่ถึงสามเดือนเลยนะ นี่ผมไปเร็วไปเหรอ เอาล่ะ พ่อของแกได้ใช้เวลาตลอดทั้งปี เพื่อที่จะไปถึงชั้นสองเชียวล่ะ นี่มันเป็นเพราะพ่อของฉันยังไม่ได้ปลุกสัมผัสที่หกขึ้นมา ทำให้เขาไม่สามารถรับรู้ถึงสลามที่เข้ามาใกล้ได้ มันเป็นผลทำให้เขาต้องใช้เวลาถึงหนึ่งปีในการเริ่มต้น ดังนั้นตอนนี้แกเลเวลสามแล้วใช่ไหม ใช่แล้วครับ เมื่อคุณเคลียร์ dungeon ชั้นหนึ่งคุณจะได้รับเพิ่มมาหนึ่งเลเวล และคุณจะได้รับห้าโบนัสแต้ม status หากคุณเคลียร์ dungeon ได้ ซึ่งมันสามารถเพิ่มค่าความสามารถด้านต่างๆด้วยแต้ม status เนื่องจากเพราะว่าฉันรู้สึกไม่ชอบใจกับแต้มสติปัญญาของฉันที่มีเพียงห้า ฉันจึงเพิ่มแต้ม status ทั้งหมดไปที่สติปัญญา เมื่อฉันได้ไปถึงระดับสอง ด้วยเหตุนี้แต้ม status ของฉันจึงไปถึงระดับของค่าเฉลี่ยแล้ว แน่นอนว่าแม้จะมีแต้มสติปัญญาที่เพิ่มขึ้น แต่ว่าเนื่องจากการที่ฉันอาศัยอยู่โดยที่ไม่ติดต่อกับโลกแห่งความจริงเป็นเวลานาน ฉันจึงคิดว่าฉันจะไปที่ชั้นสิบได้โดยง่าย ฉันพยายามที่จะเพิ่มค่าพลังเวทของฉันเมื่อไปถึงเลเวลสาม แต่ว่าฉันไม่สามารถจะเพิ่มค่า status ที่มีค่าเป็นศูนย์ได้ ในท้ายที่สุดฉันจึงเลือกที่จะเพิ่มไปที่ความแข็งแกร่งสองแต้ม ความคล่องแคล่วสองแต้มและร่างกายอีกหนึ่งแต้ม ถ้างั้นแกก็ต้องทำเงินได้บ้างแล้ว เงินเหรอครับ ฉันเอียงหัวของฉัน เงินอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่มี ฉันมีแต่ทอง แต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างทองและเงินของดันเจี้ยนนี้มันคงจะมีอะไรบางอย่าง สิ่งที่พ่อกล่าวต่อมามันทำให้ฉันหูผึ่งขึ้น จบตอนที่สอง